ครับพบกับเราทีมงาน XEON อีกครั้งครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน TSS TAC GEAR ครับ เมื่อกี้เราเพิ่งไปทดสอบยิงกับ อ่าพี่ออฟครับ เจ้าของร้านครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราอีกทีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับร้าน
อ่าสวัสดีครับ
TSS TAC GEAR นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันดี เราจะมาล้าง
ครับเราจะมาทดสอบการล้างปืนครับก๊อกสี่สามเมื่อกี้
อ่าของผลิตภัณฑ์ XEON นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรักษาความสะอาด แล้วก็ดูแลเรื่องเคลือบอาวุธปืน วันนี้เรามีก็ที่เราไปยิงกันมานะครับ อ่าตัวกล็อก สี่สิบสาม กับกล็อก สิบเก้า นะครับ ที่เราไปยิงกันมาร้อยนัดแล้ว
อืม
เราก็อยากจะรู้ว่ามันจะล้างดีขนาดไหน มันมีเขม่าอยู่แล้วแหละ มันยิงมาประมาณร้อยนัดนะครับ เราใช้กระสุนของไทอาร์อ่ะ เดี๋ยวว่ากันต่อเลย แนะนำเลยครับ ยังไงดี
ก็ จะมาแนะนำว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เราจะเริ่มจากการใช้ตัวสีเหลืองครับ XEON หนึ่งร้อย Cleaner ครับ อ่า
ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นะ ตัวนี้มันตัวตัวตัวอันใหญ่
ครับ
ซึ่งมันมันมีแพ็กเกจตัวเล็กก็มีถูกไหมครับ
ในแพ็กเกจก็จะเป็นขนาดเล็กครับ
อ่า
สองอันพร้อมกับผ้านาโนครับ
โอเคครับ แต่นี้เราเดี๋ยวเราใช้ตัวใหญ่ล้างก่อน
ก็ ใช้ตัวใหญ่ล้างกันครับ
อ่า เราจะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก สี่สิบสาม ก่อนแล้วกันครับยิงมาเยอะมาก
เอาโอเคครับ อืม
ทีนี้เราจะเห็นว่า นี่ครับ
ดำปี
ดำปีเลยครับ
นะฮะ โอเคครับ ดำปีนะครับ อ่ะ เริ่มจากตรงไหนก่อนครับ แล้วแนะนำให้ทาง
ก็จะเริ่มจาก
เพื่อนๆได้ทราบ
XEON หนึ่งร้อย Gun Cleaner ก่อนเลยครับ ฉีดลงไปง่ายๆครับ
เพื่อ
ฉีดลงไปธรรมดาเลยครับ
อ่ะให้ดูกันเลยเห็นไหมครับ มันออกมาเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเขม่ามันออกมาเห็นไหมฮะ
เราฉีดเป่าๆก่อนครับตอนแรก แล้วเราจะวางไว้ให้มันแห้งครับ
อือฮึ
ไล่คราบ
อือฮึ
มันจะเป็นการล้างและไล่น้ำในตัวเดียวกันครับ แล้วก
แล้วก็เป็น็การล้างไอ้พวกเขม่าหรือพวกน้ำมันน้ำมันที่เราชโลมไว้อันเก่าออกถูกไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นตัว Degreaser พร้อมล้าง
อืม
ทั้งหมดในตัวเดียวกันเลยครับ
เพื่อนๆสังเกตดูครับ แห้งไวมากเลยอ่ะ แป๊บเดียว
แรกๆจะเป็นการเป่าให้คราบมันออกมาก่อนครับ
อ่า ครับผม
ทีนี้ ฉีดครับ
อ่า ขั้นตอนต่อไป
ฉีดตรงสะพานนิดนึงครับ เราไล่ด้วยผ้า
อืม ผ้านี่มีอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วนะ อืม เขาแถมให้เลยนะฮะ
ใช่ครับ นี่ครับ จะเห็นว่าสะอาดง่ายๆเลยครับ
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวครับ
อ่ะ อันนี้มือคุณดำอยู่แล้ว มือผมไม่ดำนะฮะ อ่ะ ผมจับปุ๊บเห็นไหมฮะ ไม่มีเลยเลยเห็นไหมฮะ อ่า เนี่ยง่ายนะ แป๊บเดียวเห็นไหมครับ
ครับ แล้วภายในลำกล้องครับ จะใช้แส้ปืนธรรมดาเลยครับ
อืม หาได้ตามทั่วไปตามสนามยิงปืนก็มี
ครับ แยงลงไปง่ายๆครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราใช้ XEON หนึ่งร้อยครับ ฉีดลงไปครับ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
เกลี้ยงแล้วครับ แต่ก็ยังมีเห็นไหมเขม่าดำๆออกมานะครับ
แล้วเราก็
มัน
ไล่ด้วยแปรงพลาสติกอีกทีหนึ่งครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็เช็ดสิ่งสกปรกออกนิดนึงครับ
ครับผม
แต่ทีนี้ในส่วนของลำกล้องเราก็เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากครับ
เรียบร้อย อ่า ต่อมาครับ
ทีนี้จะเป็นชุดล่างครับ
ด้านนี้ฮะพวกชุดล่างในเฟรม
เพื่อความง่ายครับ
สะพานไกล
เราจะใช้แปรงพลาสติกนิดหนึ่งครับ
อ่า อันนี้ก็รู้สึกจะหาได้ง่ายตามปกตินะฮะ พวกเนี้ย ร้านผมเห็นร้านไดโซก็มีไหม
จะเป็นแปรงสีฟันก็ได้ครับ
เนาะ เออแปรงสีฟันก็ได้จริงๆเนาะ แปรงสีฟันเก่าก็ได้นะครับ
เราขัดนิดนึงครับ เอาสิ่งสกปรกออก
คืออันนี้มันดีอย่างผมว่านะ คือว่าเราเวลาเราอยู่สนามยิงปืนเราไม่จำเป็นจะต้องใช้พื้นที่เยอะเวลาเยอะนะฮะ ติดเอาไว้ในกระเป๋า
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็เราก็ทำการล้างแค่นี้อุปกรณ์ก็ใช้น้อยนะครับ
แล้วก็สามารถฉีดโดนโพลิเมอร์ได้อะไรได้ครับไม่กัดครับ
อ่าไม่อ่าที่สำคัญไม่กัดโพลิเมอร์นะ
จะเป็นเนื้อไม้หรืออะไรก็ตาม ไม่มีการกัดกร่อนครับ เพราะว่าของเราไม่มีกรดไม่มีด่างอะไรทั้งสิ้นครับ ในน้ำยาตัวนี้
อือฮึ
ครับ
ก็แค่เอาแปรงถูถูถู
ถูๆ
มันเป็นการเหมือน degrease ออกมาอีกทีนะ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็ผ้าเช็ด
เออ
นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับ สะอาด
อ่า อันนี้เฟรมล่างนะครับ อ่า เฟรมล่าง
จะง่ายมากครับ
อ่ะ ต่อครับ ตรงไหนต่ออีก
ในสไลด์ครับ ง่ายๆครับทีนี้เราเป่าสองที
อืม
ปื๊บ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 
อ่าในห้องเข็มนะ
ในสไลด์นิดนึงครับ
ไม่ต้องเยอะนะฮะ
ปื๊บปื๊บ ปื๊บปื๊บ แล้วก็ขัดด้วยแปรงครับ ปึ๊บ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 
เออ
เอาทรายออกครับ เอาสิ่งสกปรกออก
ฝุ่นเฟินเขม่านะ อ่า
แล้วก็เช็ดครับ ครับ
อ่า เกลี้ยงฮะ
เกลี้ยงครับ ก็อาจจะมีขัดตรง
อืม
หน้าเข็มนิดหนึ่งครับ
หน้าเข็มครับ หน้าเข็ม
แล้วก็เป่าสักสองทีครับ ปึ๊บปึ๊บ
อืมอืม
จะเห็นว่าเกลี้ยงง่ายมากครับ
เออ แล้วก็แห้งไวครับ แห้งไวนะครับ แต่ใช้ผ้าเช็ดช่วยในการให้มันไวขึ้นนะฮะ
ครับ
อ่า เรียบร้อยเห็นไหมครับ รอยนิ้วมือแทบไม่มีเลย หายเกลี้ยงเลยเห็นไหมครับ
นี่ขยะขนาดยังไม่เคลือบนะครับ
ที่สำคัญที่ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีกลิ่นเลย เนี่ย คือบางทีผมเคยล้างน้ำปืนแล้วใช้น้ำมันตัวอื่นนะยี่ห้ออื่นผมไม่บอกแล้วกัน กลิ่นมันจะมาก่อนเลย มันมันไม่ไหวอะบางทีกลิ่นมันเหม็นเนาะ
ใช่
อันนี้ไม่มีกลิ่นเลยนะ
เพราะว่าของทางเราจะมีมาตรฐาน อาร์ โอ เอส ครับ สามารถใช้ในห้องแอร์ได้
อืม เนี่ยผมเปิดแอร์ในร้านผมผมเปิดแอร์นะครับ ไม่มีกลิ่น น้ำรบกวนนะ อ่า เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราอ่าใช้ cleaner
จะมาเคลือบกันครับ
cleaner เสร็จแล้วนะครับ เราใช้ตัวเหลืองฝาเหลืองนะ ในการทำความสะอาดนะครับ degrease หมดทุกอย่าง คราวนี้ต่อมา
เราจะมาเคลือบด้วยนี่ครับ
อืม
ตัว ซี แอล พี ของเราครับ
อืม
เคลือบอเนกประสงค์และก็หล่อลื่นครับ จะเป็นเทคโนโลยีเทฟลอนครับ ไม่มีกลิ่นครับ
อืม
และจะเป็นเบสจากโพลิเมอร์ด้วยครับ
อืม อืม
สามารถเก็บได้ยาวนานมากกว่าผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมครับ
อืม
ก็ฉีดง่ายๆเลยครับ
อ๋อเป็นเทฟลอนด้วยนะครับ
เราเราเคลือบครับ
เคลือบ
เคลือบเพื่อกันสนิม ไปง่ายๆครับ
อ่า หัวฉีดเขาก็ดีนะครับ คือเขามีให้เลือกการฉีดทั้งสองแบบด้วย
เราจะ
นะครับ ไม่ว่าจะฉีดเข้าด้านใน หรือฉีดในเป็นวงกว้างนะครับ
จะฉีดได้สองด้านเลยครับ
สองด้านนะครับ อ่า หัวฉีดเขาค่อนข้างจะดี
เราฉีดครับ แล้วก็เช็ดแห้งครับ
อ่า เช็ดให้แบบหมาดๆ
หมาดๆครับ
อ่ามันเป็นการเคลือบนะครับ
จะได้ไม่เยิ้มเกินไป บนไกด์หลอดสปริงครับ นิดเดียวครับ ปึ๊บ
อืม
แล้วก็เช็ดแห้งครับ
อืม อืม นี่นะฮะ เงาเว็บเลย
แล้วก็ชุดบนครับ นิดหนึ่งครับ เราจะใช้ปริมาณนิดเดียวพอครับ กับตัวแดงนี้ครับ พู่กันแค่เกลี่ยนิดนึงครับ ให้มันเข้าไปในที่เล็กๆ
อืม อ่า อ่า พู่กันก็หาซื้อได้ง่ายครับ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เพื่อนหลายๆท่าน เพื่อนๆหลายท่านก็มีอยู่แล้วนะ พวกนี้
แล้วเราก็ใช้ผ้าปาดส่วนเกินออกครับ
ครับ อ่า เรียบร้อย
ว่าผิวปืนเราจะไม่เยิ้มครับ
อ่า
แห้งๆ แต่ว่าจะมีชั้นเทฟลอนเคลือบอยู่ครับ
อืมเคลือบอยู่นะครับ ปืนท่านจะดูเหมือนใหม่เลยแหละ อ่ะ แต่มาดูตรงนี้ที่มันเป็นโพลิเมอร์เนี่ย มันเคลือบยังไง อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่ไปตรงนั้น อ่ะ ดูตรงนี้ก่อน
แล้วก็ฉีดลงไปง่ายๆครับ
อ่ะ
ใช้หัวครับ
อ่ะ พวกสะพานไกล แต่เราจะอาจจะต้องใช้หัว ไอหัวฉีดมันเพราะว่า อ่ะ โอเค
เล็กๆครับ เล็กๆพอ เราจะ apply ลงไปเล็กๆก็พอครับ ในธรรมชาติของกล็อกก็จะชอบ
ไม่ต้องเยอะฮะ แห้งๆหน่อย
แห้งๆหน่อย
อย่าไปเปียกๆ แต่คือถ้าเป็นปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้ ถูกไหมครับก็ก็ฉีดเยอะๆ
ใช่ครับ
ขึ้นไปหน่อยๆนึง ให้มันเปียกๆหน่อย
ก็เราจะมาจัดการกับผิวนอกของ
อ่ะตะกี้อ่า
ชุดล่างครับ
ผมผมขออนุญาตบอกก่อนว่าผมใช้ไอ้น้ำยาที่กันกันลื่นนะครับ ก็คือถ้าไม่ให้ให้มือมันแห้งนะครับ มันจะมี
คราบติดมานิดหนึ่ง
ขออนุญาตเป็นเป็นคราบติดมานิดนึง แต่ผมไม่ได้ใช้เป็นตัวแมกนีเซียมนะครับ แต่ก็มันก็ต้องเป็นคราบอยู่แล้ว พวกนี้มันเป็นน้ำยาที่มันเคลือบตามมือผมนะ ให้มันให้มือมันแห้ง จับกริปได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวเนี้ยเราจะเอาออกยังไง อ่ะ
ง่ายครับ เราเอาแปรงสีฟันครับ ฉีดเข้าไปครับ
เราต้องใช้น้ำยาตัวไหนครับ
อันนี้จะเป็นคราบเล็กๆเนี่ยครับ
ใช่ครับ
เราจะใช้แค่ตัวแดงนี่แหละครับฉีด apply ลงไปครับ
ตัวแดงฉีดเคลือบไป
มันจะดันออกมา
apply ลงไป
มันจะดันออกมาโดยอัตโนมัติเลยครับ
อ่าฮะ
ครับ ลองสังเกตดูนะครับ ครับ สีกลับมาใหม่เหมือนเดิม
อ่า ดูเห็นไหมเพื่อนๆ
แค่ฉีดลงไปครับ แล้วก็เช็ดแห้งครับ ครับ กลับมาสะอาดสภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อย อืม
ทีนี้เรามาในเวลาแห่งความจริงครับ มาประกอบกันครับ
อืม ตรงเนี้ยเราทำในสนามยิงปืนก็ได้ที่เป็น safe zone นะครับ ไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่บ้านนะ เพราะว่าใช้อุปกรณ์น้อยนะ
ใช่
ใช้พื้นที่น้อยนะครับ
โอเค ฟังก์ชันเช็คนะครับ
โอเคครับ อ่า เช็ดปืนอีกทีนึงนะครับ
ทีนี้ ขั้นสุดท้ายครับ เรา apply ลงไปนิดหนึ่งก่อนเก็บครับ
อันนี้คือเหมือนการเก็บงาน
ใช่ครับ
โอเค นิดเดียวเท่านั้น
สองจึ๊กครับ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งครับเช็ด
อืม เป็นเก็บงานนะครับ
ครับ
คือตัวเนี้ยผมยิงกันเป็นร้อยนัดก็จริงแต่ใช้กระสุนไทยอาร์มนะครับ ร้อยยี่สิบสี่ เกรนถูกไหมครับ ตัวนี้เขม่าค่อนข้างน้อย
ใช่
เอาถึงพูดตรงๆนะ นี่ยิงไปร้อยนัดอะเขม่าออกมาเท่านี้เองอะดูสินะครับกระสุนเขาก็ดีนะที่จริงมันก็ดีไปนะ
น้อยมากครับถือว่าน้อยมากครับ
กระสุนดีไปด้วยนะครับ
<chuckles>
เราต้องการให้มันเขม่าเยอะนะ แต่นี่มันก็นะฮะ มันก็โอเค มันก็ออกมาให้เห็นกัน
ดู surface ข้างนอกนะครับ
อ่า
เทียบกับที่ยังไม่ได้ล้างครับ
อ่า ไม่ล้างมันจะเป็นรอยนิ้วมือ เป็นรอยไอตัวเขม่านะฮะ นี่คือกริกเลย
ครับ รอยนิ้วมือก็ไม่ติดครับ
อ่า รอยนิ้วมือไม่ติด อ่า ดูดิ ไม่ติด อ่าฮะ เนี่ย นิ้วมือผมนะฮะ ไม่ติดเลยนะครับ อ่า แมกกาซีนครับอ่า
แมกกาซีนครับ
เหลือแมกกาซีน
ง่ายๆเลยครับ ใช้ตัว หนึ่งร้อย ครับ ฉีด ไล่คราบออกครับ
ตัวหัวเหลืองนะฮะ เอาจำง่ายๆก็หัวเหลืองหัวแดงนะเออ
หัวเหลืองครับ นี่ครับแล้วก็เช็ด
หัวเหลืองมันจะเป็น cleaner
เราจะเห็นว่าพวกน้ำมันออกง่ายๆครับ
ฝุ่นทรายดินที่เราแบบปลดแม็กแล้วมันร่วงอะไรเงี้ยมันก็จะออกง่ายๆนะครับ
ใช่ แล้วก็นี่ครับ เหมือนเดิมครับ สีแดงครับ
เคลือบไป
เคลือบไป
ครับ
แล้วก็เช็ดแห้งครับ ใช้ผ้าผืนเดียวก็ทำได้ทั้งกระบอกแล้วครับ
ก็ถึงว่ามีผ้าตัวนี้แถมมาให้อยู่ในแพ็กเกจ
ใช่ครับเราจะเน้นเรื่องความง่ายครับในการใช้
อ่า เพราะว่าไว้ใช้ อ่าไว้ไว้ใช้ ไว้ใช้ อ่า ทำความสะอาดโดยเฉพาะนะครับ
ครับ แล้วแมกกาซีนก็จะออกมาเหมือนใหม่ครับ
อ่าอ่า
นี่
มาเทียบกับอันเดิม
เทียบกันครับ
อ่า อันเนี้ยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ล้าง อันเนี้ยล้างแล้วนะครับ คือเขามีคุณสมบัติที่เป็นมีเทฟลอนเคลือบด้วย แล้วก็มีตรงนี้ว่าเขาไม่กัดโพลิเมอร์
เราจะสามารถดูแลผิวปืนได้ทั้ง
นะครับ
อ่า โพลิเมอร์ และไม้และโลหะได้ครอบจักรวาลเลยครับ กับไอ้น้ำยาตัวนี้
ครับผม แล้วตอนนี้ ตอนนี้ อ่า ก็มีเป็นแพ็กเกจ ถูกไหมครับเป็นแพ็กเกจก็คือเป็นแพ็กเกจนี้
ใช่ครับ จะมีเป็นแบบแพ็คคู่ครับ มีน้ำยาล้างแล้วก็ อ่าน้ำยาเคลือบในตัวเดียวกันครับ
ขออนุญาตนะมันก็จะเป็นแพ็กเกจนี้ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ่าคู่กันนะครับ ตัวนี้จะอยู่
พร้อมกับผ้าครับ
อยู่ที่กี่ออนครับ
สามร้อยมิลลิลิตรครับ
สามร้อยสามสิบมิลลิลิตรคือสิบสองออนนะครับจะเป็นแพ็กเกจนี้นะครับแพ็กเกจนี้จะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาท
ครับ ใช่ครับผม
ถูกไหมครับ พร้อมผ้าทำความสะอาด
ผมผ้าทำความสะอาดครับในชุด
นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีปืนหลายกระบอกนะครับแล้วต้องต้องต้อง clean เยอะต้องใช้ cleaner เยอะก็จะมีตัวกระป๋องใหญ่ตัวนี้กี่ออนครับ
จุใจครับแปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ
แปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรอ่าสามสิบออน
สามสิบออนซ์ครับ
นะครับตัวนี้ราคาที่
อ่าหกร้อยแปดสิบบาท
โอ้ร้อยแปดสิบบาทโอเคครับตอนนี้เราก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องให้น้องเขาแนะนำว่าตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ของ XEON เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราล้างปืนพกหรือจะยี่ห้อกล็อกอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวให้น้องอธิบายว่าเป็นอะไรบ้าง
ก็เราสามารถใช้ได้กับทั้งปืนไรเฟิลลูกซองครับได้ทุก
ครับ
วัสดุครับหรือแม้แต่จะเป็น เอส เอ็ม จี
อ่ะลูกโม่
ลูกโม่ก็ได้ครับ
อ่ะไปถึง Kydex ด้วยนะครับพวกซอง
ครับหรือ
Kydex อุปกรณ์ที่เป็น
มัน
Kydex รวมไปถึงมีด
มีดด้วยครับ
อ่ามีดด้วยนะครับคือไม่ได้ว่าแค่เจาะจงว่าจะต้องเป็นอาวุธปืนอย่างเดียวนะครับก็จะเป็น มีดอาวุธมีดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นโลหะนะครับ
ใช่ครับ แม้แต่อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นไมโครโรนี่เราก็สามารถใช้ล้างได้ครับ
โอเคครับก็วันนี้เราล้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์เนี้ย XEON เนี่ย ร้านผม ที เอส TSS TAC GEAR นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยจะอยากสนใจมาดูมาทดสอบทดลองดูหรือจะมาซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ามาที่ร้านผมได้นะครับหรือจะ inbox มาสอบถามกันได้นะครับก็ตอนนี้ผลิตภัณฑ์มีให้จำหน่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ
ก็ขอขอบคุณทางร้าน TSS TAC GEAR ครับ
ครับ
ที่อำนวยเรื่องอุปกรณ์ครับอาวุธปืนให้เราได้ลองครับแล้วก็ทางพี่แนนครับ เอื้ออำนวยเรื่องอ่ากระสุน
ไทอาร์ม
ไทอาร์มครับ
นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกรน
ขนาดร้อยสี่สิบเกรนครับ
นะครับก็ผมก็มีอุปกรณ์ให้น้องเขาได้ได้ลองดูแล้วก็สถานที่ในการถ่ายทำนะครับถ้ามีสนใจ เข้ามาสอบถามกันได้ทาง inbox เพจผมนะครับ ที เอส เอส TAC GEAR Tactical นะครับหรือจะเข้ามาที่ร้านก็ได้ร้านผมอยู่ตรงเวนิส ดี ไอ ลิส วัชรพลนะครับเข้ามาทดสอบทดลองมาลองล้างดูมาลองใช้ดูนะครับแล้วเราก็จะรู้เองว่าเฮ้ยมันโอเคมันดีนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณน้องด้วยครับสวัสดีคัรับ
บ